มาแล้วเว็บเกษตรกร สำหรับวันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม จะเปิดเว็บไซต์ให้กับชาวเกษตรกรแจ้งบัญชีรับเงิน ในกรณีที่ไม่มีบัญชี ธกส สามารถใช้บัญชีอื่นรับเงินได้ ธกส เตรียมพร้อมเปิด ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม ให้เกษตรที่ไม่มีสมุดบัญชี ธกส ลงทะเบียนแจ้งบัญชีธนาคารอื่น เพื่อรอรับเงินเดือนเดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือน จากกรณีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เตรียมพร้อมโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท รวม สาม เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคม ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน สิบ ล้านราย วงเงินงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท คาดเริ่มทยอยโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป สำหรับขั้นตอนการจ่ายเงินดังกล่าว ธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง สอง กรณี ดังนี้ เกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว สามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้ โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ เกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.สามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่อยู่กับธนาคารใดก็ได้ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่กระจายโควิด เกษตรกรไม่จำเป็นต้องเดินทางไปสาขาของธนาคาร ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีกับธนาคาร ธกส.สามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกส.ถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคาร ใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชัน ธกส. เอโมบาย ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ได้ อย่างไรก็ตาม เกษตรกรที่จะขอรับเงินเยียวยา จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับการขอรับเงินมาตรการเราไม่ทิ้งกัน โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงการคลัง ตามมติรัฐมนตรี ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม เปิดให้บริการ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ